มาดูใบงานในหน่วยฤดูกาลหรรษากันค่ะเด็กๆ มาดูใบงานของพี่ๆที่มีอายุสามปีกันก่อนเลยนะคะ ใบงานของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ให้นักเรียนระบายสีภาพฤดูหนาวให้สวยงามกันเลยนะคะ ต่อไปใบงานวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะ ให้นักเรียนระบายสีภาพฤดูร้อนค่ะ ให้สวยงามค่ะ ใบงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ให้นักเรียนระบายสีภาพฤดูฝนค่ะเด็กๆ ระบายกันให้สวยๆนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมค่ะ ให้นักเรียนจับคู่ภาพของใช้กับฤดูกาลให้เหมาะสมกันนะคะ มาดูเลยค่ะ มีฤดูร้อน ฤดูหนาว และฤดูฝนค่ะ มาดูของใช้ในฤดูร้อนกันค่ะ ก็ควรเป็นเสื้อผ้าที่ใส่สบายใช่ไหมคะ ก็มีเสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้นใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนฤดูหนาว ใช้อะไรคะ ใช้เสื้อกันหนาวใช่ไหมคะเด็กๆ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น ฤดูฝนใช้ร่มค่ะ ให้เด็กๆลากจับคู่ภาพได้เลยค่ะ ต่อไปวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ให้นักเรียนเขียนภาษาอังกฤษ หนึ่งถึงห้า ตามเส้นประค่ะ one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า ลากตามเส้นประ แล้วอย่าลืมฝึกท่องกันด้วยนะคะเด็กๆ
เด็กๆ มาดูใบงานของห้องน้องกันนะคะ อายุต่ำกว่า สาม ปี วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ ให้นักเรียนระบายสีภาพ ฤดูฝนให้สวยงามค่ะ ค่อยๆทำนะคะเด็กๆ มาดูใบงานของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ให้นักเรียนระบายสีภาพ ฤดูร้อนให้สวยงามค่ะ ค่อยๆระบายนะคะ มาดูใบงานของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ให้นักเรียนระบายสีฤดูหนาวให้สวยงามค่ะ มาดูใบงานของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบ ภาพของใช้ในฤดูหนาวค่ะ ภาพแรกค่ะ เสื้อกันหนาว ภาพที่สองถุงเท้า ภาพที่สามหมวก ภาพที่สี่เสื้อกันหนาว ภาพที่ห้าชุดว่ายน้ำค่ะ ภาพที่หกกางเกงค่ะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบของที่ใช้ในฤดูหนาวเลยค่ะ มาดูใบงานของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ให้นักเรียนเขียนภาษาอังกฤษ หนึ่ง สอง สาม ตามเส้นปะค่ะ วันหนึ่ง ทูสอง ทรีสาม ค่ะ ค่อยๆฝึกลากเส้นนะคะ แล้วก็พูดตามกันด้วยนะคะ ค่อยๆทำให้คุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ใกล้ๆนะคะ